สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรานะ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีอาจารย์โอมาเป็นประธานกันไปแล้ว นะ
ที่ไหนนะ
สหวิทยาโหรา
เข้าผิด
กันไปแล้ว
อะไรนะ ยิปซีโอสิริกร
ส
สหวิทยาโหรา
สหวิทยาไง
อืม
เอาเข้ามากันเซ่ นะกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
มาเร็วมาก มาเร็วมากไม่มีแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
คนนี้เขาเป็นอย่างนี้ประจำมาแหละ กดแชร์ออกไป เอาเร็วสิ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
นะอ่ะ
เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะ ต้องต้องแชร์ก่อนนะ
แชร์ก่อนมาแชร์ขอก็แชร์ไปก่อน
อืม
นะ บอกให้แชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม นะเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแชร์ก่อน เดี๋ยวนี้มีครับแล้วนะเออยังพอใช้ได้อยู่ เออ เดี๋ยวดูให้รออาจารย์โอ้แชร์ก่อน
กดไล ค์กดแชร์กดติดตามและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะเอามามากัน
กดไลค์
กดแชร์นะแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เดี๋ยวรอเดี๋ยว รออาจารย์โอ้ก่อน
ดูดวงเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลาสามวันค่ะ
อืม
ถามเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะอย่าถามสองพยางค์นะคะ จะเข้าใจไหมว่าถามสองพยางค์คืออะไร บอกทุกวัน จะเข้าใจไหมว่าถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตแชร์ก่อน
เขามีผู้แชร์แล้วป่ะ
มีแล้ว
เขาเป็นเพื่อนท็อปไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เป็นเพื่อนนะ
ก็ท็อปบอกโอ้ว่าเขามาขอเป็นเพื่อนท็อปอ่ะ
เออเหรออ๋อ แต่ช่วงนี้ยังไม่ค่อยจะรับใครเป็นเพื่อนเพราะเจอสแกมเมอร์บุกในข้อความเต็มไปหมด
ใช่ มีคนมาขอเป็นเพื่อนทุกวันนะแต่โปรไฟล์ดีเกินไม่กล้ารับอ่ะ เพราะรับมาแล้วมันยังไงรู้ป่ะ
อืม
มันเข้ามาทักในแชท แล้วมันก็คุยอะไรก็ไม่รู้ ไร้สาระบางคนก็บอกปั่นเปิ่นอะไรของเขาก็ไม่รู้เดี๋ยวปั่นผมให้ปั่นให้อะไรก็ไม่รู้ อืม
คนละเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออปั่น ผมปั่นให้ผมปั่นให้
คนละเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
จริงๆอะรู้ชวนพนัน แต่ก็รับมาแล้วเป็นแบบนี้ก็ไม่อยากจะรับว่าคนโปรไฟล์ดีๆมากๆอ่ะ
เอาสปายนะ
เดี๋ยวดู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  อันนี้อันนี้อันนี้ อ่ะหมดแล้วมั้ง
อืม
อ่ะแค่นี้พอ
เอาการเรียนพรุ่งนี้
การเรียนพรุ่งนี้
เออนะ ยังถือว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจ
มีปัญหามีปัญหา
ไพ่บอกว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจนะ
เหมือนกังวลอะไรมากเกินไปอ่ะ
อืม นะ
มีมีโอกาสที่จะกุ้มใจเรื่องเรียน
มัน มันเครียด
อืม
เครียด
จริงๆน่าจะมีตั้งแต่วันนี้แล้วเนาะเพราะเพราะว่าเขามาถามเรื่องการเรียนพรุ่งนี้แสดงว่าเขาต้อง
เครี ยด
กังวลอะไรบางอย่างใช่ไหม
เครี
อาจารย์ท็อปไม่คุยกับโอ้เลยอ่ะ
ยดไม่ใช่ก็ ก็อาจารย์เขาบอกอารมณ์ไงอารมณ์หน้าไพ่มันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ทำไมท็อปเอามาครึ่งหน้าไงเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
แน่ฟังเสียงในเสียงอาจารย์โอ้ตอบไป เครี
นี่อาจารย์ท็อปพูดเองนะ
ยด เงออารมณ์มันเครียด
เออ
นะ ทำใจให้มันนิ่งๆไว้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วนะ เจ้ายังต้องเรียนไปอีกเก้าสิบเก้าปีนะเออ
ตอนที่สมัยเรียนมหาลัยอ่ะ
อืม
วันวันที่สอบวันสุดท้ายอ่ะมันเป็นวันที่โล่งอกมากเลยว่า
อืม
โอ้ต่อไปนี้ฉันจะไม่ต้องมีการเครียดก่อนสอบอีกแล้วอะไรเงี้ย
กูเออเวลาวันที่เรียนจบอะนะมันมันมันบอกว่ารู้ไหม
อืม แต่ต้องไปเจออะไรรู้ป่ะ
โอ้ เจออะไร
เจอในในคอร์สโหราศาสตร์ต่อ
อืม
มันต้องมีการสอบ
เครียดอืมนะ ท่านอาจารย์โอก็มาแล้ว นะใครจะดูดวงกับอาจารย์โอก็มาติดต่อได้ตามนี้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์
ดูดวงส่วนตัวอาจารย์ท็อปด้วยนะคะ
เบอร์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับอ่าแล้วผมตามนี้ครับ เอามา
เขาไม่บอกว่าอะไร เขาบอกว่าสิ่งที่ขอจะสำเร็จผลไหมคะ
คือคุณถามเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมไม่ดูนะถ้าคุณจะดูต้องมาดูกับผมนะข้างหลังไมค์พันห้านะผมดูราคานี้เพราะฉะนั้นคุณไปขออะไรกับใครเนี่ยไพ่ผมจะต้องใช้ไพ่แบบนี้ในการดูผมไม่ใช้ไพ่ยิปซีในการดูเนี่ยผมใช้ไพ่เทพนี้ดู ผมใช้ไพ่ชุดนี้ดูผมจะไม่ใช้ไพ่ยิปซีในการดูเรื่องจริงแล้วผมถามการเงินการงานความรักผมจะไม่ดูสิ่งที่มองไม่เห็นถ้ามาสิ่งที่มองไม่เห็นต้องมีการบูชาครูเพียงพันห้าเท่านั้นถูกๆดีๆมาติดต่อหลังไมค์กับผมได้
จริงๆมีคำถามเดียวก็มีนะคำถามละ
อู้มันไม่เคยพอหรอกโอ้เอ้ยคำถามเดียว
อ่ะ โดนัทยี่สิบสี่แชร์แล้วค่ะวันที่เดี๋ยวก่อนนะคุณทิพย์ถามข้ออื่นได้นะคะเพราะคุณทิพย์แชร์แล้วนะคะ
การงานการเงินความรักอ่ะเราให้ถามได้แค่นี้สุขภาพ
เออ โดนัทยี่สิบสี่วันที่หนึ่งมิถุนายนหัวหน้าจะประเมินให้ผ่านทดลองงานไหมคะอ่าเรื่องสำคัญซะด้วย
วันวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ดหนึ่งเดี๋ยวดูให้แล้วกันว่าหนึ่งมันดูออกมาดีไหมหน้าไพ่ ไพ่บอกว่าดีนะไพ่มีสัญญาณที่ดี
เป็นข่าวดีค่ะเป็นข่าวดี
สัญญาณมันดีนะไพ่บอกเงี้ยนะสัญญาณมันดี
อืม
สัญญาณดีหมายถึงว่ามันมันเหมือนกับว่าถูกใจอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะนะ
คืออันนี้เป็นไพ่ข่าวดีเลยแหละ
สัญญาณมันดี
อืม
พอผมดูผมบอกแล้วว่าดีหรือไม่ดี
ได้อย่างที่หวังนะคะ
สัญญาณมันดีเครียด
อาจารย์ท็อปเลิกแล้วโอ้
นะ
เลิกพอแล้วพอ
นี่อาจารย์โอทำเสียงในนี้แล้ว เนี่ยฮะ เร็วกดแชร์ออกไป
กำลังปวดท้องอยู่เนี่ย
อาจารย์โอเนี่ยมีของกินเยอะแยะนะอยู่ในสังกัด วันนี้ก็ไปดูมาแล้วในตู้มีหลายอย่างนะในสังกัดนะ
ตัวอะไร
อันนั้นตู้เย็นไงเหลือเหลือรู้สึกจะเหลืออย่างหนึ่งมันอะไรวะ
อะไร
แก้วมังกร
มีโยเกิร์ตไม่ใช่เหรอ
นะ โยเกิร์ตก็ยังมีอยู่นะอ่าแล้ว
มาค่ะ
กดแชร์ออกไป
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ
แล้ว นะ มาดูหลังไมค์ได้คำคำจะขออะไรก็มาหลังไมค์พันห้ากับผมนะ
อ่าเอ่อคุณณัฐวราคุณทิพย์นะคะถามถามข้ออื่นได้นะคะ
นะ ไม่รู้อยู่เปล่า
อืม
เออ
พอบอกว่าไม่ดูให้แค่นั้นน่าจะออกเลย
อืมเรื่องปกติ
คือใครจะไปรู้ว่าอันนี้เราไม่ตอบให้แล้วคือถามเรื่องอื่นก็ได้ไง นึกออกไหม
ใช่ เมตตามหานิยม
คือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยงอนตุ๊บป่องออกไปเลย คือมันมีอยู่นะคะคำถามที่ตอบไม่ได้อะข้างหน้านี้อะแต่ดูได้ข้างหลังนะคะ แล้วก็อย่ามาถามว่ารับดูดวงฟรีไหมคะ หนึ่งคนละหนึ่งคำถามอะในแชทอะ
ถ้าในแชทนี่
ในแชทมีค่าครูส่งเลยค่าครูเลขบัญชีให้เลยนะคะ แล้วก็เงียบไปเลยนะ ไม่ไม่อาจารย์ไม่ได้บอกให้คุณเงียบนะ หมายถึงว่าคุณเงียบไปเลยหลังจากที่ได้
ผม
ได้รับเอ่อเลขบัญชีจากอาจารย์ไป
ผมผมได้ยินอาจารย์คนอื่นชอบพูดนะมีสองมีสองช้อยระหว่างเงียบไปเลยกับคุยเล่นบอกไม่คุยเล่นนะคะ <laughs> บอกว่ากูไม่ใช่เพื่อน <laughs> โทรมา
ไม่บางทีบางทีเขาบอกเขาบอกเลยนะ
เออ
คุยเนี่ยเผื่อว่าจะได้ถาม
โอ้ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
เอาจริงเขาพูดอย่างนี้จริงๆเขา แบบโอ้โอ้ไม่เคยเห็นใครแบบ ขอขอโทษนะด้านขนาดนั้นอะแบบเขาไม่ดูให้แล้วก็ยังแบบตื้อคุยกับเขาอยู่นั่นแหละแล้วก็บอกว่าเผื่อว่าเผื่อว่าอย่างเงี้ย
อืม โอ้
เขาบอกเขาให้โอนเงินโอนเงินก็เผื่อว่าเผื่อว่าอย่างเงี้ย
เขาอยู่ในอาชีพคุณต้องเข้าใจคำว่าอาชีพของเขาเหมือนคุณไปหาหมอเนี่ยคุณหนีออกจากโรงพยาบาลต่อไปคุณก็เข้าโรงพยาบาลไม่ได้
อืม เขาคงเคยเจอมั้งแบบ ขายอาหารขายขนมขายผลไม้อย่างเงี้ยแล้วให้ชิมฟรีอ่ะ
อืมอืม
อย่างนั้นน่ะ เขาคงชินกับอย่างนั้นน่ะ
ปล่อยเขา
คือแล้วไอ้พวกนี้นะชวนคุยจนอิ่มอ่ะ คือ
เออ
ชวนคุยแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆชิมไปเรื่อยๆชิมไปเรื่อย
เออพอเออพอพอ มาเร็ว เดี๋ยวไม่งั้นจะไปแล้วนะดูเวลาก่อน
ๆเราไม่ใช่คนปากจัดนะแต่เราด่าเก่ง
ไม่หรอกเราพูดเราพูดตรงๆคุณต้องมองคุณต้องมองอาชีพ
ใช่เออเตาตรงมากเลยอ่ะอืม
คุณต้องมองอาชีพคนอื่นที่เป็นอาชีพไม่ใช่มองเป็นเด็กเล่นมันมีมันมีผมนั่งฟังวันก่อนเนี่ยหมอดูคนอื่นพูดบอกว่าโทรมาเนี่ยมันมีสองช้อยบอกไม่ใช่เพื่อนเล่นนะไม่ใช่เพื่อนเล่นก็แปลว่าเขาไม่เล่นเขาคุยจริงๆเพราะว่าเขาดูเป็นอาชีพเอาละเวลามันหมดลงแล้วเนี่ยมันสิบเอ็ดนาทีฝ่าแล้ว
ก็ไม่มีใครถามแล้วแล้วก็มีอยู่สี่ลูกตาก็ไม่ถามกัน
อืมเอาละในเมื่อไม่ถามก็ไป
นะคะ หกหกลูกตาแล้วก็ไม่ถามอีก
อ่ะนะ
จะถามไหมอ่ะดูดิกี่นาทีละ สิบสอง
อ่ะ ไม่ไม่มีใครถามแล้วเหรอ
จะถามไหมคะ จะถามไหมหนึ่ง สอง สามอ่ะ